จนกระทั่งผู้หญิงได้ยินด้วยหูของตัวเอง สามีผู้ชายเลวกับเพื่อนรักแผนร้ายอยู่ด้วยกัน วางแผนวันตายของตัวเอง ผู้หญิงความสามารถพิเศษรู้ตัว สามีของเธอตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งหมดก็เพื่อหวังสินทรัพย์ของเธอ ไม่เพียงแต่ทำให้เธอสองหูสูญเสียการได้ยิน และแม้แต่การตายของพ่อก็ไม่ใช่อุบัติเหตุ อย่างไรก็ตามผู้หญิงที่ฟื้นฟูการได้ยิน กลับได้ยินชัดเจนถึงแผนร้ายของผู้ชายเลวและผู้หญิงแผนร้าย แต่กลับเลือกที่จะไม่ได้ยิน แม้กระทั่งเมื่อเผชิญหน้ากับเพื่อนรักแผนร้ายที่โยนแจกันจากที่สูง ก็ยังไม่เปลี่ยนสีหน้า ที่รัก เหยียนเหยียน แล้วแจกันมีอะไรเหรอ แจกันในบ้านหลังนี้ วางอยู่บนราวบันไดทั้งหมด คาดว่าคงวางไม่ดี เลยตกลงมา ใช่แล้วที่รัก การวางแจกันแบบนี้ อันตรายมาก ฉันจะจัดการสิ่งเหล่านี้ก่อน ทำความสะอาดสักหน่อย พรุ่งนี้ฉันจะส่งคนไป เก็บแจกันในบ้าน เก็บให้หมด ยังไม่ตายซะอีก นี่มันโชคดีจริงๆ ฉันรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย ฉันขอพักก่อนนะ พี่สาว ฟังนะ โถอาทิตย์ของพ่อ ตกลงมา ไม่มีปฏิกิริยา ดูเหมือนว่าเราอยากมากเกินไป ตอนนั้นรู้ว่าเธอเป็นลูกสาวตระกูลจี ใช้แบบสุ่มไปหนึ่ง บทละครไอดอลทำให้เธอหลงรักฉันอย่างหมดใจ คนแบบเธอ จะเป็นไปได้ยังไง รู้ทันแผนการของเรา ที่แท้การแต่งงานตั้งแต่ต้น มันคือการวางแผนร้าย คุณพูดว่า ถ้าเธอรู้ว่าเธอนั้นตั้งแต่ต้นทำตัวเหมือนตัวตลก ถูกเราบังคับให้หมุนไปมา เธอจะต้องร้องให้เศร้าแค่ไหนกันนะ พ่อ ขอโทษครับ ฉันไม่ควรไม่ฟังคำพูดของคุณ ฉันไม่ควรดื้อดึง ขอโทษครับ ไม่ได้ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเศร้า ต้องมีชีวิตอยู่ถึงจะไปแก้แค้นให้คุณ ฉันนึกได้สาเหตุหนึ่ง เราสามารถใช้เป็นข้ออ้างในการช่วยเธอทำการรักษา ว่าเป็นข้ออ้างเรื่องหู หาแพทย์สักคน แล้ว บนโต๊ะผ่าตัด เงียบเชียบ กำจัดเธอ ที่รัก ฉันจองคิวให้คุณแล้ว หมอหูที่ดีที่สุดในประเทศ หมอหู พรุ่งนี้ฉันจะพาคุณไป รักษาหู พี่สาว หมอคนนี้นัดยาก สามีของพี่สาวเหนื่อยมาก ถึงได้นัดได้ สามีพี่สาว แน่ใจว่าทุกอย่างได้จัดเตรียมเรียบร้อยไหม สบายใจได้ ฉันได้จัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผู้หญิงชื่อจิสุหยู อย่าหวังว่าจะออกมาเป็นปกติ จิสุหยูคราวนี้ไม่มีทางรอด ฉันชนะแล้ว จิสุหยู เธอไม่มีทางชนะฉันได้ จิสุหยูตัวน้อยน่ารักคนนี้ อย่าหวังว่าจะออกมาเป็นปกติ จิสุหยูคราวนี้ไม่มีทางรอด อยากให้ฉันตายบนโต๊ะผ่าตัด ฉันเคยดีต่อพวกคุณมาก่อน แต่พวกคุณกลับคิด วางแผนให้ฉันตาย งั้นเรามาดูกัน ใครจะหัวเราะคนสุดท้าย เตรียมตัวพร้อมกันหรือยัง ตัวน้อยน่ารัก เฉินหมิง เมิ่งเหยียน พวกคุณวางแผนร้ายให้พ่อฉัน ทำให้ลูกฉันตาย ยังอยากทำให้ฉันตาย ฉันจะจำเรื่องนี้ไว้ ต่อไป ฉันจะค่อยๆ คำนวณทีละรายการ ในที่สุดก็มาถึงวันนี้ ฮ่าฮ่ากลุ่มบริษัทจี้ในที่สุดก็อยู่ในมือ ต่อไปจะไม่ต้อง มองสีหน้าใครอีกต่อไป ของของจี้สุหยู จากนี้ไปมันก็จะเป็นของเราทั้งหมด ที่รัก การผ่าตัดที่จัดเตรียมไว้ล้มเหลว ฉันรู้สึกไม่ดี เลยออกไปเปลี่ยนบรรยากาศ ทำให้พวกคุณเป็นห่วง ที่รัก ทำไม ไม่รู้จักฉันแล้วเหรอ หรือว่าคิดว่า คุณคิดว่า ฉันจะกลับมาไม่ได้ ที่รัก ฉันยังคิดว่า เธอมีปัญหา เป็นห่วงมานานแล้ว เธอทำไมถึง กลายเป็นแบบนี้ไปได้ ที่รัก ช่วงนี้ฉันได้คิดเรื่องต่างๆชัดเจนแล้ว ฉันไม่สามารถจมอยู่ในความเศร้าโศกได้อีก ฉันต้องลุกขึ้นมาใหม่ เธอไม่เป็นไรแน่ก็ดีแล้ว ไม่ว่าคุณจะกลายเป็นแบบไหน ฉันก็รักคุณ มาทำเป็นอะไรอีกแล้ว ตัวละครที่แสดงความรักลึกซึ้งของสามีที่ดี แต่ก็ต้องขอบคุณคุณนะ ถ้าไม่ใช่พวกคุณ ฉันก็คงไม่มีแรงจูงใจ ทำไม เธอไม่ได้ตายแล้วกลับมาอีก ฉันจะฆ่าเขาเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครจะรู้หรอก ที่รัก เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไร แค่คิดว่าจู่ๆก็อยากกอดคุณ คุณผอมลงมากเลย คงเจอความลำบากมาเยอะสินะ นี่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะคุณหรอกหรือ คุณและเมิ่งเหยียนดูแลฉันดีเหลือเกิน ฉันไม่สามารถจมอยู่ในความเศร้าโศกได้อีก ที่รัก เดี๋ยวฉันจะพาเธอเข้าไปนอนพัก อืม ที่รักเธอไปนอนพักก่อนเถอะ ฉันไปเทน้ำให้เธอนะ เดี๋ยวกลับมา ขอบใจนะที่รัก ทำไมเธอถึงต้องขัดฉัน ตอนนี้ฆ่าเธอไปเลยไม่ได้เหรอ เธอหึงเธอเหรอ ไม่อยากให้เธอสวยขึ้นใช่ไหม ไม่มีอะไรน่าเสียดายหรอก ฉันแค่อยากยืนยัน มีใครรู้ไหม เธอกลับมาแล้ว ที่รัก ที่รักเป็นอะไรไป ฉันอยากลงไปดื่มน้ำสักแก้ว ปฏิกิริยาของชิสุอยู่แปลกมาก เธอได้ยินอะไรหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้ เธอไม่ได้ใส่เครื่องช่วยฟังสักหน่อย เป็นไปไม่ได้ที่จะได้ยินอะไร เธอไม่น่า ออกไปพักผ่อนเหรอ ถ้าเธอทำอะไรบางอย่างล่ะ ความหมายของเธอคือ เธอเจอวิธีอื่น รักษาหูหนวกแล้ว ใช่เลย เธอได้ยินหรือเปล่า มาลองกันดูไหม เราจะได้รู้ คราวนี้ฉันจะดูว่าคุณจะแอบหนีไหม ถ้าแอบหนี แสดงว่าเธอได้ยิน ถ้าไม่แอบหนี ก็แค่รอความตายเธอ สาม ฉันควรทำอย่างไรดี เธอกำลังทดสอบฉัน หรือว่าเขารู้แล้วว่าฉันได้ยินอยู่ สามี เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไร แค่คิดถึงการกอดคุณขึ้นมาเฉยๆ คุณผอมลงไปมากเลยนะ ต้องผ่านอะไรมาเยอะแน่ๆ นี่ไม่ใช่เพราะคุณเหรอ คุณและเมิ่งเหยียนดูแลฉันดีมาก ฉันไม่สามารถอีกต่อไป จมอยู่ในความเศร้าอีกต่อไป ภรรยา ฉันจะพาคุณเข้าไปพักผ่อน อืม พี่เขย คุณเตรียมจะเมื่อไหร่ จัดการกำจัดจีหมิงเถิน นั่นน่ารักจังเลย เบาๆหน่อย จีซูอยู่ ยังคงอยู่ข้างๆเขาอยู่นะ กลัวอะไร ลูกสาวของเขาน่ารักจัง เป็นแค่คนหูหนวกถึงแม้ฉันจะด่าต่อหน้าเธอ เธอก็ฟังไม่เห็น ยิ่งไปกว่านั้น พ่อของเธอก็โดนเราทำให้ เป็นอัมพาตอยู่บนเตียงแล้วหมดสติ พ่อ หลังจากคุณเป็นอัมพาต สามีเขายังสอน ดูแลฉันดีมาก น้องสาวก็โตขึ้นแล้ว เริ่มดูแลบริษัทด้วยตัวเองแล้ว คุณหายไวๆนะ ได้ไหม ภรรยา เราจะพาพ่อไป ออกไปเดินเล่น พี่สาว พี่เคยพูดถูก เราพาพ่อไป ออกไปเดินเล่นหน่อย แบบนี้พ่อก็จะมีความสุขขึ้น เขาก็จะหายป่วย ตกลง งั้นก็ฟังสามีเถอะ พาพ่อออกไปคลายเครียด พี่สาว ฉันลงไปเอาของสักอย่าง พวกคุณพาพ่อไปเดินเล่นนะ ฉันจะไปเอายาของพ่อ กลืน ฉันจะไปเอาผ้าห่ม อืม
ฮึ
ไปตายซะเถอะคนแก่ที่น่ารัก
ฮึ
พ่อ พ่อตื่นเถอะพ่อ เธอไม่สามารถทิ้งฉันไว้คนเดียว พ่อ ตื่นเถอะ เธอไม่สามารถทิ้งฉันไว้คนเดียว อาหมิง ฉันไม่มีบ้านแล้ว ไม่เป็นไร ภรรยา ฉันอยู่ที่นี่เสมอ ขอบคุณนะ ไม่รังเกียจที่ฉันอ้วน ยังคงอยู่เคียงข้างฉัน เป็นภาพที่ดีเลย ฉากที่แสดงถึงความรักของคู่สามีภรรยา มองไปที่คนอ้วนที่ตายแล้วคนนี้ เธอยังสามารถแสดงได้อีกเหรอ เธอนี่จริงๆ ทำให้ฉันซึ้งใจนะ พี่สาว อย่าเศร้าไป ดูแลตัวเองให้ดีเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ฉันและพี่เขยอยู่ที่นี่นะ ดี ฉันต้องเข้มแข็ง ถึงแม้ว่าจะเพื่อ ลูกในท้องของฉัน ฉันก็ต้องดีขึ้นด้วย ภรรยา เมื่อกี้คุณหมายความว่าอะไร คุณท้องแล้ว แม้ว่า เพื่อทารกในท้องของฉัน ต้องดีขึ้นด้วย เมื่อกี้คุณหมายความว่าอะไร คุณท้องแล้ว ใช่ ช่วงนี้ฉันรู้สึกไม่ดี ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจ หมอบอกว่าฉันท้องแล้ว ทำไมคุณไม่บอกฉันก่อน พ่อตายไปเมื่อไม่นานนี้ พวกคุณก็ยุ่งมากอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ฉันไปโรงพยาบาล หมอบอกว่า ทารกแข็งแรงดี พี่สาวพอดี ฉันทำซุปให้คุณ คุณควรดื่มบ้าง ดีต่อท้องของคุณ และดีต่อทารกในท้องด้วย คุณไปรอที่ร้านอาหาร ฉันจะไปเสิร์ฟให้คุณตอนนี้ เมิ่งเหยียนคุณบ้าไปแล้ว พ่อของเขาตายไปเมื่อไม่นานนี้ คุณกำลังจะให้ยากับเธอ คนอื่นจะต้องสงสัยเกี่ยวกับเรา เฉินหมิงจะรู้ได้อย่างไรว่าเธอท้อง หลังจากนั้นจะไม่อยากปล่อย เฉินหมิงคุณหิวจริงๆ มองเธอคนเล็กน่ารักแบบนั้น สามารถแข็งได้หมด ยังทำให้เธอท้องกับลูกของคุณ คุณช่างน่าขยะแขยงจริงๆ นั่นเป็นอุบัติเหตุ คุณไม่ได้ยินที่เธอบอกเหรอ เธอเพิ่งไปตรวจสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงดี ถ้าเธอตายตอนนี้ นั่นไม่ใช่ บอกให้ทุกคนรู้ชัดเจน เราสองคนทำให้เธอเป็นแบบนี้เหรอ ถ้าคุณไม่กล้าฉันจะทำให้ พี่ให้ซุปไปเถอะ สามีเป็นอะไร ภรรยาฉันเพิ่งเห็นเธอ ในชามมีหนอนอยู่ อย่าดื่มเลย คุณก็ทำงานหนักมาทั้งวันแล้ว พักผ่อนแต่เนิ่นๆก็ดี ถ้าอย่างนั้นฉันจะ ก็จะพักผ่อนแต่เนิ่นๆ จีซูอยู่และลูกสาว ชิงบริษัทของพ่อฉันไป ยังทำให้พ่อฉันเสียชีวิต คุณไม่อยากฆ่าเธอ ให้ฉันลงมือ แต่ถ้าคุณกล้าขวางฉันอีก ฉันจะฆ่าคุณด้วย ภรรยา ไปนอนเถอะ เมิ่งเหยียน คุณบ้าเหรอ รีบลงไป พี่เขย กลัวอะไร ตัวเล็กน่ารักคนนี้ ก็เป็นแค่คนหูหนวก ไม่มีความจำเป็น พูดเสียงเบาขนาดนี้ทำไม พี่สาว เตียงของคุณนุ่มสบายจริงๆ ฉันชอบมาก คุณเบื่อที่จะก่อเรื่องหรือยัง พรุ่งนี้ฉันจะลงมือทำแล้ว อย่ามากวนในเวลานี้เลย หาเรื่องให้ฉันทำเหรอ รีบกลับไปนอนเถอะ ฉันไม่อยากทำ การนอนคนเดียวมันเหงาจัง ฉันแค่อยากนอนบนเตียงใหญ่ พี่เขย ไปกันเถอะ ฉันจะไปส่งคุณกลับ รีบไปเถอะ เมิ่งเหยียน คุณจะทำอะไร บ้าไปแล้ว เมิ่งเหยียน ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ไม่อยากไปอีกแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะจัดการกับเธอแล้ว ในช่วงเวลานี้ คุณก่อเรื่องอะไรอีก เธอตื่นแล้ว มีข้อดีอะไรสำหรับคุณ งั้นตอนนี้คุณอยู่ต่อหน้าเธอ เสแสร้งแบบนี้ มีข้อดีอะไรอีกเหรอ อย่าก่อเรื่องอีกเลย ฉันบอกคุณเฉินหมิง ฉันเป็นคนบ้า คุณอย่าได้มีความคิดที่จะหักหลังฉัน มิฉะนั้น ถึงแม้ฉันจะไปนรก ก็จะลากคุณไปด้วย งั้นฉันจะบอกคุณเมิ่งเหยียน ฉันทำทุกอย่างนี้ ทั้งหมดนี้เพื่อจะอย่างเงียบๆกำจัดจีซูอยู่ อย่าบ้าอีกเลย มีผลกระทบต่อแผนของฉัน อาหมิง ยินยิน อาหมิง ยินยิน พรุ่งนี้คือวันที่เธอต้องตายแล้ว เธอควรจะซื่อสัตย์สักนิด อย่าทำให้เกิดปัญหา เมิ่งเหยียน เธอกำลังทำอะไร พี่สาวเธอตื่นแล้ว เธออยากให้เธอเห็นไหม สามียิ้มยิ้ม จากตระกูลจีทำให้ฉันเจ็บปวด ครอบครัวแตกสาแหรกขาดเริ่มต้น ฉันรอนี่มานาน มานานมากแล้ว หวังว่าแผนของเธอ อย่าให้ฉันผิดหวัง สามียิ้มยิ้มสวัสดีตอนเช้า พี่สาว ฉันมีเอกสารชิ้นหนึ่งอยู่ในห้องทำงาน หาไม่เจอแล้ว ฉันมีธุระต้องออกไป เธอช่วยไปดูหน่อยได้ไหม ฉันจะลองดู ได้ ยินยิน ถ้าเธอมีธุระ เดี๋ยวฉันจะช่วยหาให้ เธออยากทำอะไรอีก เธออย่ากวน ถ้าเธอไม่ลงมือ งั้นฉันก็ต้องพึ่งตัวเองแล้ว ยินยิน ฉันกินเสร็จแล้ว ฉันจะไปช่วยหาเอกสารให้ ขอบคุณพี่สาว วันนี้คือวันที่เธอต้องตาย ฉันบอกเธอแล้ว อย่าทำอะไรเหลวไหล ก็บอกไปแล้ว เธอควรซื่อสัตย์สักนิด สามี ช่วยฉันด้วย เฮ้อ เธอตายไปก็ช่างเถอะ นี่ไม่ใช่โอกาสที่ดีในการกำจัดเธอเหรอ โอกาสที่ดี ฉันเคยเตือนคุณให้ระวังตัว ข้อตกลงการโอนหุ้นยังไม่เซ็น รอให้เธอเซ็นเสร็จแล้ว แล้วสร้างอุบัติเหตุขึ้นมาอีก ตอนนั้นกลุ่มบริษัทจีก็จะเป็นของเราแล้ว คุณกังวลจริงๆนะ เจ้าหญิงอ้วนคนนี้ บอกแล้วให้คุณอย่าทำเรื่องไร้สาระ คุณกลับอยากขัดขวางฉัน ฮึม รอให้คุณมารับเอกสาร ก็แค่รอให้โดนทับตายเถอะ คราวนี้มาดูกันว่าคุณจะอยู่รอดได้ยังไง ฉันขัดแย้งกับคุณ ฉันทำแบบนี้ไปทำไม ก็แค่ต้องการ เอาบริษัทมาให้เร็วๆ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณ คนไร้ประโยชน์คนนี้ เธอตายไปนานแล้ว สามีช่วยฉันด้วย เธอตายก็แค่ตายไป นี่ไม่ใช่เหรอ โอกาสที่ดีในการกำจัดเธอ ฉันเคยเตือนคุณ ให้ระวังตัวหน่อย ข้อตกลงการโอนหุ้นยังไม่เซ็น รอให้เธอเซ็นเสร็จแล้ว แล้วสร้างอุบัติเหตุขึ้นมาอีก ตอนนั้นกลุ่มบริษัทจีก็จะเป็นของเราแล้ว บอกแล้วให้คุณอย่าทำเรื่องไร้สาระ คุณกลับอยากขัดขวางฉัน ถ้าไม่ใช่เธอล่ะก็ ข้าวของที่ไร้ประโยชน์นี่ เธอตายไปนานแล้ว ฉันมีความสำคัญหรือเปล่า เธอไม่ใช่คนที่รู้ดีที่สุดเหรอ น่ารำคาญ นี่คือ ได้ยินแล้ว ฉันมีความสำคัญหรือไม่ เธอไม่รู้ดีที่สุดเหรอ น่ารำคาญ คู่รักนี่ จริงๆแล้วทำให้ฉันเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่ อืมอะ ภรรยา เธอตื่นขึ้นเมื่อไหร่ ทำไมไม่บอกฉัน ถ้าบอกเธอล่ะก็ จะไม่เห็น ฉากที่น่าทึ่งแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยว่าเป็นของฉัน น้องสาวที่ดีสามีที่ดี เธอได้ยินอะไรบางอย่างไหม ภรรยาภรรยา ไม่ได้ ไม่สามารถให้พวกเขารู้ ฉันได้ยินแล้ว ไม่อย่างนั้นวันนี้ ฉันคาดว่าคงอยู่ไม่ถึงคืนนี้ สามี ลูกของเรา ใช่ไหม ไม่เป็นไรภรรยา ลูกจะมีในอนาคตแน่นอน แค่เธอปลอดภัยก็พอ ในอนาคต เด็ก ฉันจะให้เธอนี่เดี๋ยวนี้ ไม่มีอะไรในอนาคตแล้ว ยอดเยี่ยมจริงๆ คนดีๆสามีที่ดีน้องสาวที่ดี ถ้าไม่ใช่สิ่งที่เห็นเมื่อกี้ ที่ได้ยิน ฉันคงเชื่อแล้ว สามี ฉันอยากลงไปข้างล่าง ดี เราลงไปข้างล่าง ปฏิกิริยาของเธอนี่ ได้ยินอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม ดูเหมือนไม่ใช่ ได้ยินหรือเปล่า มาลองทดสอบกันดีกว่า ก็จะรู้กันอยู่แล้ว แล้วเธอคิดจะทำยังไงอีก แค่เธอดูให้ดีพอ ภรรยา กาแฟจะเสร็จในไม่ช้า รอสักครู่ ขอบคุณสามี ฉันไม่เชื่อ พวกเขาใจดีแบบนี้ พวกเขาแท้จริงแล้ว ยังมีแผนการอะไรอีก อาหมิง เธอพูดถึงแจกันนี้ จากที่สูงขนาดนี้ ตกลงไป จีซูอยู่จะโดนกี่ครั้งไหม หัวแตกเลือดไหล จะตายทันทีเลยไหม ภรรยา น้ำเสร็จในไม่ช้า รอสักครู่ เป็นละครที่ดีจริงๆ ฉันก็น่าสนใจมาก สามี เมิ่งเหยียน ทำไมแจกันถึงตกลงมา พี่ เธอทำให้ฉันตกใจมาก แจกันที่บ้านนี้ ตั้งอยู่ที่ราวบันได น่าจะตั้งไม่ดี ตกลงมา ใช่แล้วภรรยา การวางแจกันแบบนี้ อันตรายเกินไป ฉันจะจัดการสิ่งเหล่านี้ก่อน เก็บให้เรียบร้อย พรุ่งนี้ฉันจะส่งคนไป เก็บแจกันที่บ้าน กำจัดหมดแล้ว นี่ยังไม่ตายอีก ช่างโชคดีจริงๆ ฉันรู้สึกเหนื่อยหน่อย ฉันจะไปพักก่อน พี่ ฟังนะ โถเท่ากระดูกของพ่อ ตกลงมา ไม่มีปฏิกิริยา ดูเหมือนว่าเราคิดมากเกินไป เมื่อนานมาแล้วรู้ว่าเธอเป็นลูกสาวของกลุ่มบริษัทจี ใช้คนไหนก็ได้ บทละครสไตล์ไอดอลก็ทำให้เธอหลงรักฉันจนหมดหัวใจ คนแบบเธอ จะเป็นไปได้ยังไง รู้ทันแผนการของเรา ที่แท้การแต่งงานตั้งแต่แรก เป็นเพียงแผนการ คุณว่าไง ถ้าเธอรู้ว่าตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบ ก็เหมือนเป็นตัวตลก ถูกเราหมุนอยู่ เธอคงต้องร้องให้เสียใจมากขนาดไหน พ่อ ขอโทษนะ ฉันไม่ควรไม่ฟังคุณ ฉันไม่ควรเอาแต่ใจ ขอโทษครับ ไม่ได้ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามานั่งเสียใจ ต้องมีชีวิตอยู่ถึงจะล้างแค้นให้คุณได้ ฉันนึกออกเหตุผลหนึ่ง เราสามารถใช้การช่วยเธอรักษา เป็นข้ออ้างเรื่องหู หาแพทย์คนหนึ่ง แล้ว บนโต๊ะผ่าตัด อย่างเงียบเชียบ กำจัดเธอ ภรรยา ฉันช่วยนัดให้คุณแล้ว แพทย์หูที่ดีที่สุดในประเทศ แพทย์หู พรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไป รักษาหู พี่สาว หมอสองคนนี้นัดยาก พี่เขยเหนื่อยมากจึงได้นัด จึงนัดได้ พี่เขย แน่ใจว่าทุกอย่างได้จัดการเรียบร้อยไหม สบายใจได้ ฉันจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผู้หญิงชื่อจีซูอยู่ อย่าหวังว่าจะรอดออกมา จีซูอยู่คราวนี้ตายแน่ ฉันชนะแล้ว จีซูอยู่ เธอไม่สามารถชนะฉันได้อยู่ดี